วันนี้ก็จะทำกิจกรรมในการสร้างสวนพระ
เลิกรถเลิกรถ
อะไร สร้างสวนพระ
พระนั่ง
ภายในวัดให้พระนั่ง ถอยรถ เอาตัว
แน่นอนอ่ะ
เอาตัวนี้ ห่างปิดตัวดำนะกัดหยาได้บบีดปี
นี่บอก
เออกัดบ้านนี่เลย นี่ดอกดอกให้มันเลย อืมจะได้ พระพุทธรูปที่โยม ถวายมา ก็เลยจะมาตั้ง แท่นพระพุทธรูปไว้ให้โยมสักการะบูชา ตรงนี้ตรงนี้เพื่อประดับสวน พระพุทธรูปให้เกิดความสวยงาม แล้วก็ขนท่อขนท่อนะมี ผู้ใจบุญมาร่วมช่วยด้วยช่วยกันเนาะ ขนท่อ โอ้นี่ยกท่อวางท่อแล้ว เองไหม
อ๋อ พ่อเพียงไปแล้ว
เพียงอะไร
เกิดหน้าเกิดนี่มันลึกลิ่ง
แต่ก็มันตื่นรถเต้รถโจมาเต้มาจากรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> รถกัสมามาโจมา
มอไซค์เอ้ยมอไซค์ตะคันนี่
เออ
น่าจิตจุดทอนี่คือถ้า
แต่เราสวยที่สุดเลย
นู่นนู่นนู่นก็ฝีมือ
มันก็ฝีมือเลย นี่ก็กำลังเตรียม สถานที่
ให้พระประธานนั่ง
พระประธาน
ลงก่อนไปแต่งขึ้น
ยกหลายคนเลยเลยก็พวกหอยเนาะชั้นสาม ยกสะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันกัดมือ
เดี๋ยวมันกัดมือเลย
อ่า
อ๋ออู้บอลอ่อนสิเนี่ยอยู่เหนือคน
ได้คือตรวจเนาะ
เฉิดฉาย
อยู่ครัว
อยู่ครบไปหน่อยห้องน้ำอีกก็
ของน้ำ
ฝาฝา เอ้ยมันคงได้ <laughs> เดี๋ยวก็เปลี่ยนเอากรมสลาเนาะ อยู่หลายเดือนแล้ว
นะ
เรียกว่า
แล้ว
บัตรเหมือนบันคา
อย่างอื่นก็ค่อยตกแต่งเอาจำอยู่ปูนมัว
เอออย่าปูนมาเรียบก็ได้
เดี๋ยวมาเรียนได้จำก็อยู่ปูนมัว เดี๋ยวว่าฟ้าทุยทมมันนั่น หรือใบที่มา
ก็เลยผมมีหมดเรียบร้อย หนึ่งสอง
เนื้อแบกเลยนะเดี๋ยวแตก
เข้าเส้นกันลูกครับ
โอ้หนูเชียงทมฮะเนาะช่างใหญ่มาแล้ว
โอ้ลูกตาจำจอ มีแห้งโอ้ยสันมันบ่มีแห้งเดี๋ยว นี่
มนอะไร
นารายนาราย
อ่า
งามแล้วงามแล้วหลวงตาทำงามแล้ว
วาดลวดลายหน่อย นี่ ใส่ลวดลายไปหน่อย
ทำมันรั้วหน่อย ลายไม้เลย
ติด ติดติด ขัดโยกอะไร
ได้นะได้นะ
อยากตัว
อ่าได้แล้วฝา
ติด
เดี๋ยวค่อยแต่งเอาอันนี้ไปดิ ไปตัวตะกรอมก็
เดิมเลยพอดีเลย
กรอมสลามันน้องอยู่เปรี้ย
นี่ อิงอิง
อีกนะ
ก็ปีนยกเกินที่
อืม
อย่าปีนยกเกิน
คุณละ
แบบสโลปตกเกิน
ว่าไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ ทองยังเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ยถ้าแสดงหาได้กรอบปีไหมเว้ย เอาเคลียร์พงส้วม เอากรอบกระเนาะถ้าแสดง
พี่ดำกรกระเนาะ
ที่แผ่นเลย
ถ้าปีแพ้ในจับคือเบียแม่บลุง บลุงกระทุงตัวกรอมเลยตรี
แต่ว่าตะครองสลาวน้องเอาพระ
รถดุย
ไปนิมนต์พระมา
เรื่อง
อันนี้ม้วนเธอไปที่อ่ะ
ที่
อ่าระวังเนี่ยเจ๊ไปท่งไปที่ม้วนมัว
อ่า มนม
นี่เกิดอะไรเลยก็
มนตาจะไปแจมนอันช่วยเปรียม
คือเปรี้ยวม้วนเนี่ยพระใส่
ไอ้ถูกไอ้เตียนเนาะ
ไอ้ทูเต้นมันเอา มันเลิกบ้านเลิกยั่วใช่ไหม
จะตุ่มเลย
ตุ่มดูพวก
ก็กำลังจะไปยกพระอัญเชิญพระมาประดิษฐาน ที่ฐานใหม่หลังจากที่โยมได้ถวายมา
มันมีรู้ไหม
ที่วางไว้ที่ใต้ศาลานานแล้ว
บันเจอเนา
วันนี้ตะกร้อยสัน
นี่ดิ
มาก็
มันไปเนาะ
เอ้ยวันนี้ตะกร้อยสัน
มันอยู่นี่มา
อ่าเอ็นไปข้างหลังก่อน
ไม่ไปเลย
อ่ะ
วันนี้
ตรงตรงตรง
อย่าเอาอย่าอย่า
ตอนนี้มีตอนนี้แค่
มือมือมือเนี่ยรู้อยู่ไหมเนี่ย ลืม
เออ
เออ
เออมันเนี่ยวิ่งตอนนี้ทาง
รู้อยู่นะไม่เนี่ย มีมนต์ไปเฉียงเฉียง อันเรารู้อยู่นะหมอ หนึ่งสอง มาเลย ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเป็นรอยถึง
อ่ะ
เออ
นี่
เออเฮ้ย
วินออก
หมวก
เอา
โอ้ของไป
เลยขนาดเขาวิ่งเนาะ
<laughs>
เราเส้นกันเนาะ เอาไปเจ้าเจ้าทางเนี่ยเอาเส้น
เออ พ่อจะรู้อยู่ตอนเนาะ
เออ
เนี่ยรู้อยู่เลย
วิ่งเนี่ยตอนแรกตอนแรกมาวิ่งม้วนม้วนยังไง
มา มาหนึ่งสอง นายบัตร
อ่ะมาเนี่ย หนึ่งสอง
พ่อหรือเปล่า
ตา
ตารุ่นเหรอ
ตาเป็นตุ๊ก ตะมวยตะมวยเส้นตะมวยตะมวยเนาะ
เอาเอาละมือเนี้ยมือเนี้ย
เออ
ทีละคน
เดี๋ยวมาเนี่ย
เออ
เออ เออ สวัสดี
เลิกลองรุยบ่จอดนี่
อ่ะ
ฮะขึ้นมาสั้นนะเลิกลองรุยบ่อนทั้งวันไหน
จับจับรถเลย
โอเค
เฮ้ยดังมีไอ้
ไปไปก็คนเชื่อนก็คนจับ
ชบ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 
นี่มองทำไมลึกเปรี้ยดิ
แล้วเนี่ย
นะ
พื้นเอ่อฝาฝา
ไปกอบ
ฟ้า
ไปกอบเป็นขนมเลย แล้วพี่ก็พ่อเลย
ฟ้าไม่ฮะไม่ใช่ของเรานะฟ้านะ
ฝา สมัยบ้านมอปะเนี่ย เธอสมัยนะเธอฝาสมัยบ้านมอปะเนี่ย
อ่ะเด็กกินไปเลยเหรอ
แถว แถวแถว
ทำได้นะ
กันมาแต่แต่โยนเนาะเก มาปะเลย ในเรียนมาเธอปฏิกรรมมาปะ
หนึ่งสอง หมุนหมุนชูมาขึ้นเลยหมุนหมุน นี่ใช่ในงานใหญ่
ในในเรียนปฏิกรรม
นี่งานใหญ่นี่
อ่า
งานใหญ่ใช่เจริญเนี่ยใช่
มุก
ทาที่เลยเราทาที่เลย
อาทิตย์อาทิตย์ คือบันโชลนี่ก่อน ไปบินเต็ก ตามมันเจ๊เนาะ ดูในเราได้ ดูที่ไหนวะไปไป
จำไปเร็วนะ จำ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 
ไปไปเพิ่มจอมือ เออมีไปเปรอยู่ในอยู่ในหิ้งเลย
จริงจริง
เออหนูสุดนู่นเฮ้ยในกินได้เชื่อทาง
สดชื่นฤดี
ประเดี๋ยวเนี่ยประเดี๋ยวนะก็เนี่ย
เลิศล้ำ
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวสิ
พระงามงามด้วยมีธรรมประจำใจ
เอออย่าไปใบพลบักก็
ที่วัดสลา
ประเดี๋ยวสั้นนะ
บอกท่านรู้ไว้ ศูนย์รวมจิตใจ ชาวประชาสาธุชน ตำบล
เอาเถอะ
สำราญ ขันศรีสะเกษนี่นา อุบาสกอุบาสิกา ศรัทธาต่างมาร่วมบุญ ไม่ว่ากฐิน
เขาเนี่ยลึก
งานใหญ่มหามงคล
เย็นใจเย็น
จากผู้
บ้านเชิญนะบ้านเป็นกันนะล่ะทางบ้านที่ค้างระบุด
ทั่วแดนร่วมโมทนา หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ ประสิทธิ์ที่โชคมงคลบารมีพอช่วยบันดล บันดาลสมปรารถนา ต่างสุขสมหวังด้วยบารมีหลวงพ่อเมตตา สุขภาพไร้โรคา ก้าวหน้ารุ่งเรืองทุกคน สุขสดชื่น
เรื่องนี้รู้เหี้ยมันเด็กใหม่
มีความสุขเลิศล้ำสุขในรสพระธรรม อิ่มในไอของบุญที่นี่วัดสลานาก๊อกบอกกล่าวคุณ บารมีหลวงพ่อคำ
ไก่กองเงี้ยๆเลยสิเนี่ย
ให้ทุกท่านโชคดี
เราทิมไงเราทิมเราทิมเราทิม
ไก่กองเงี้ยๆเลยสิเนี่ย
เราทิมด้วย
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ ประสิทธิ์ที่โชคม